Hi สวัสดีค่ะ วันนี้นานาบาบาเรียลเตอร์พามาดู ที่ซันเพย์บางเสร่นะคะ ยูนิคเริ่มต้นอยู่ที่ขนาด 90 ตารางเมตร 1 ห้องนอนนะคะ โอ้โห รายละเอียดก็คือที่นี่สวยมากนะคะ เดี๋ยวพาไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง Let's see. โอ้โห ที่นี่มีสระว่ายน้ำที่สวยมากนะคะ แล้วก็มีซันเพย์คลับ นะคะสำหรับใครที่อยากมา เยี่ยมชมหรือมาทานอาหารก็ได้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นมุมห้องครัวนะคะ เฟอร์นิเจอร์จากสเมกทั้งหมดนะคะ
แป๊บหนึ่งนะพี่นาน่าหนูนั่งอยู่ตรงนี้มันไม่ดี
ไม่เป็นไรพี่ไทย อันนี้แล้วต่อมาด้วยห้องนอน ดูดีมีระดับไฮโซมากนะคะ อันนี้เป็นระเบียงด้านนอกนะคะ นั่งทานกาแฟตอนเช้านะคะ หรือว่าทำงานเล็กๆน้อยๆนะคะ work from home ว้าว สวยมากเลย ที่นี่ก็จะโอบล้อมไปด้วยภูเขานะคะ นี่บรรยากาศ ข้างนอกของตึก Sunpay Residence นะคะ สวยมากเลย พามาดูในห้องน้ำกัน ในห้องน้ำก็จะดีไซน์เป็นแยกระหว่าง shower สำหรับอาบน้ำนะคะ แล้วก็ ทำธุระส่วนตัวข้างนอก นะคะ โอเค เจอกัน ที่ซันเพย์คลับแล้วก็รีสอร์ทนะคะ